สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ขอพูดอะไรสักหน่อยนะครับ พูดถึงแก๊งเงินบุญนี่แหละเพราะผมคิดว่า มันชักจะลามปามไปใหญ่แล้วจริงๆครับ ผมมองว่าชักจะลามปามไป มากมากแล้ว ก็คือ ต้องทำความเข้าใจก่อน ไอ้แชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับแชร์ลูกโซ่คือ มันหลอกเงินชาวบ้านทั่วๆไป ซึ่งไม่มีผล อะไรหรอกกับความมั่นคงแล้วก็ไม่ได้มีผลต่อสถาบันชั้นสูงตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันชักจะลามปามไปถึงสถาบันแล้วจริงๆอ่ะมันลามปามมานานแล้วนะครับแล้วก็ ผมจะเปรียบเทียบนะแชร์ลูกโซ่คือหลอกลวงชาวบ้านแต่ไอ้พวกนี้นะ แอบอ้างเบื้องบนฉ้อฉลเบื้องล่างบอกตรงๆเลยที่สำคัญเนี่ย มันเอาพระองค์ท่านมาย่ำยีตั้งแต่ ในหลวงรัชกาลที่9ยันรัชกาลที่10เพราะผมมองแล้วว่า สำหรับคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยคนที่เป็นเหยื่อนะ คุณไม่ได้ถูกหลอกอย่างเดียวคุณยังมีส่วนร่วมในการล้มล้างสถาบันด้วย และมีส่วนร่วมในการ <coughs> ล้มล้างความมั่นคงด้วยสังเกตง่ายๆ พวกนี้แอบอ้างสถาบัน มันจุดประสงค์มันคือ อะไรใช่ไหมครับ อย่างบอกว่าเดี๋ยวจะพระราชทานเงินให้คนละ1 ล้านใช่ไหมตั้งแต่ปีที่แล้ว มีใครได้ไหมไม่ได้ และนี่มาแอบอ้างกันอีกวันที่28จะ พระราชทานให้อีกแล้วก็มาแอบอ้างกันอีกว่าจะมีเงินเดือนให้จากพระองค์ท่าน ผมถามหน่อยเถอะมันเป็นการล้มล้างหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะถ้ามีคนเชื่อ นะครับมีคนเชื่อและไม่ได้ และถ้าเกิดพวกนี้มันบอกว่าพระองค์ท่านไม่ประทานให้ เป็นไงครับคนก็มองว่าอ้าวพระองค์ทำไมไม่ประทานให้ เป็นการเสื่อมเสียไหมเนี่ยคือจริงๆเรื่องนี้ไม่อยากพูดมันเป็นเรื่องของสถาบันแต่รู้สึกว่าพวกนี้มันจะ ลามปามกันมากเกินไปแล้วไงแอบอ้างตั้งแต่รัชกาลที่9ยันรัชกาลที่10ซึ่งผมมองว่า กลุ่มล้มล้างสถาบันเนี่ย คือกลุ่มนี้นี่แหละของจริงพวกมันนี่แหละเป็นตัวล้มล้างสถาบันตัวจริงเสียงจริงมันทำกันเป็นขบวนการ เราจะสังเกตง่ายๆไอ้พวกเนี้ย จะโยงถึงตลอดโยงตั้งแต่ในหลวงร.9ยันร.10เอาเงินบุญเนี่ยเข้ามาโยง <coughs> แล้วผมถามนิดนึงนะครับบางคนบอกว่าพระองค์จะประทานให้คนละล้าน คุณเป็นใคร ผมถามหน่อยคุณเป็นใคร คุณเป็นใครคุณได้ทำความดีในระดับที่ควรจะได้เงินล้านไหม ถามตรงๆคุณเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหรอ คุณถึงจะได้เงินมากมายขนาดนั้น คุณถามตัวเองก่อนหรือถามคนในหมู่บ้านก่อนว่าคุณได้ทำความดีอะไรบ้างที่คุณจะได้เงินจากพระองค์ท่าน เป็นเงินล้าน ใช่ไหมถ้าคุณทำความดีมากๆใช่ไหมคุณเสียสละ คุณเป็นนักกีฬาโอลิมปิกคุณทำความดีให้กับประเทศชาติมันก็มีตัวอย่างที่พระองค์ประทานให้แต่ถ้าคุณเป็นอะไร สมมุติเนี่ยเป็นนายอเนกเนี่ย คนในหมู่บ้านรู้จักกี่คนดีไม่ดีไม่รู้จักด้วยซ้ำไปเคยทำความดีอะไรไหมแล้วจู่ๆพระองค์จะมาประทานให้คุณ ทำไม ใช่ไหมสมมติผมเป็นนายอเนกเนี่ย ตกเย็นกินเหล้าอ้าวเข้าบ่อนเป็นหนี้เป็นสินลุงเป็นหนี้เป็นสินลุงลัง ทำงานก็ไปสายใช่ไหม อันนี้สมมุตินะแล้ว อยู่ๆมาแบบเอ้ย เดี๋ยวพระองค์จะประทานให้เงินให้1 ล้าน มันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้ คุณตกเป็นเหยื่อของแก๊งพวกนี้แล้วและที่สำคัญเนี่ย คุณยังมีส่วนร่วมนะครับ มีส่วนร่วมจ่ายเงินให้พวกมันที่มันเป็นแก๊งล้มล้างสถาบันนี่ผมพูดตรงๆเลยนะ พวกนี้แหละมันล้มล้างสถาบัน มันถึงแอบอ้างไงมันสามารถที่แอบอ้างได้อย่างเขาเรียกไร้ยางอายอันนี้ขอพูดตรงๆเลยเพราะอะไรเพราะว่า แชร์ลูกโซ่เนี่ยแต่ผมไม่ได้ชมแชร์ลูกโซ่นะแชร์ลูกโซ่เนี่ย มันหลอกลวงชาวบ้านทั่วๆไป มันไม่ได้แอบอ้างสถาบัน มันไม่ได้ทำอะไรที่มีผลต่อความมั่นคงแต่มันมีผลต่อความมั่นคงทางการเงิน ในเมื่อคุณถูกหลอกใช่ไหมครับแต่เงินบุญมันทำลายสถาบันโดยทางอ้อม ทาง และอาจจะเป็นทางตรงก็ได้สังเกตง่ายๆนะเห็นไหมเดี๋ยวมีอะไรนะคณะปฏิรูปสยามเดี๋ยวมี ไอ้นักวิชาการ มีอดีตนักโทษมีอะไรเข้ามาพูดถึงเรื่องการ reset ระบบการเงินการ ที่ จริงๆลึกๆพวกนี้คืออะไร ลึกๆพวกนี้จะไม่ยอมใช้เงิน ของที่แบงก์ชาติ กำหนดพูดตรงมันเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ20กว่าปีก่อน คืออะไรจริงๆอ่ะ <coughs> จริงๆคนคิดโครงการเนี้ยเป็นความคิดที่ดีแต่ทีนี้เนี่ยถ้าคุมไม่อยู่เนี่ยมันจะเกิด โกลาหลกับระบบเงินตราภายในประเทศสมัย20ปีก่อนเนี่ยมีการใช้เรียกว่าเบี้ยกุดชุม คือเป็น โมเดลที่ดีผมมองว่าเป็นโมเดลที่ดีนะแต่ทำไมรัฐบาลถึงสั่งห้ามถึงสั่งยกเลิกใช่ไหมคือเบี้ยกุดชุมคืออะไรคือการปฏิเสธเงินของรัฐบาลแต่เอาเงินตัวเองสร้างขึ้นมาเพื่อใช้จ่ายในชุมชน และมีการแลกเปลี่ยนกันทีนี้มันเกิดปัญหาที่ว่าถ้าไปแลกเปลี่ยนข้างนอกจะแลกอย่างไรและถ้าข้างนอกยอมรับขึ้นมาปุ๊บ มันมีผลใช่ไหมธนบัตรที่รัฐบาลไทยผลิตก็ไม่มีความหมายและสมมตินะครับแต่เป็นโครงการที่ดีนะถ้าใช้ในชุมชนถ้าใช้เฉพาะในชุมชนแล้วมีการแลกเปลี่ยนที่แบบเสถียรภาพแต่ยังไงก็ตามมันก็มีผลอยู่ดีแหละถึงมันจะเป็นโครงการที่ดี มันก็มีผลอะไรสมมุติผมเนี่ยอยู่บ้านกกอก เปรียบเทียบนะผมเนี่ยอยู่บ้านกกอกหรือบ้านอะไรก็บ้านหมาวอก็ได้ แล้วคนในหมู่บ้านเอ้ยเบี้ยกุดชุมยังทำได้ทำไมบ้านกกอกทำไม่ได้ทำไมเบี้ยกกอกเอาทำไมเบี้ย เบี้ยหมาวอทำไม่ได้ใช่ไหมเบี้ยโคกอีดอยทำไม่ได้เป็นไงครับระบบการเงินพัง รัฐบาลในยุคนั้นน่ะในยุคท่านชวนเนี่ยท่านชวนหลีกภัยอ่ะก็สั่งยกเลิกไม่ให้มีเบี้ยกุดชุม คือถือว่าเขาเรียกว่า มันไม่ใช่ธนบัตรที่สามารถใช้ได้อันนี้ มันเดี๋ยวจะเลยไปไกลเดี๋ยวหลังจะอธิบายนะครับแต่จะพูดถึงว่าแก๊งเนี่ย มันล้มล้างสถาบันของจริงตัวจริง มันไม่ คุณไม่ต้องไปมองใครว่าล้มหรอกแก๊งพวกนี้แอบอ้างตั้งแต่ในหลวงร.9 ขึ้นมาใช่ไหมครับ เศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านสอนเนี่ยท่านไม่ได้สอนแบบนี้ว่า มีเงินจาก UN มีเงินจากโคฟี่อนันต์จะมาให้จะมาแจก ใช่เหรอท่านไม่ได้สอนแบบนี้แต่พวกนี้มาดัดแปลงหมดเลย มาแปลงเป็น คือเอาเขาเรียกนะเอามายำซะเละเลยอ่ะนะครับ อันนี้ขอพูดถึงหน่อยเพราะว่ารู้สึกพวกนี้ มันเหยียบย่ำเบื้องสูงมากเกินไปแล้วมันชักจะเกิน มัน เกินไปแล้วอ่ะใช่ไหมครับ แล้วคนที่เป็นเหยื่อเนี่ย คุณก็ส่งเงินไปให้มันทำลายสถาบันเหรอ คุณไม่อยากให้มีสถาบันเหรอคุณถึงได้ส่งเงินให้พวกแก๊งเงินบุญเนี่ยให้มันไปแอบอ้างอ่ะใช่ไหม แล้วถ้าใครไปแจ้งความเนี่ยพูดตรงนะถูกจับทุกรายไม่มีหรอกที่ไม่ถูกจับ แจ้งคนเดียว ไปแจ้งสน.ไหนก็ได้สถานีตำรวจไหนก็ได้แก๊งพวกนี้ก็ถูกจับถ้าคุณมีหลักฐานว่ามันโกงก็ถูกจับหมดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมสงสัยนะ เนี่ยผมยังสงสัยเลยว่า3จังหวัดภาคใต้เนี่ยนะครับ เอาเงินมาจากไหน ในการซื้ออาวุธในการซื้ออุปกรณ์ที่มาทำร้ายประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย แล้ว ไอ้แก๊งเงินบุญพวกนี้มีส่วนหรือเปล่า อ้าวจริงๆมีส่วนหรือเปล่าในการนำเงินไปให้พวกนี้ เนี่ยผมยังสงสัยอยู่เลยอันนี้เป็นข้อสงสัยของผมนะครับเป็นข้อที่ สันนิษฐานนะครับเพราะมันมี แก๊งเนี้ยอยู่ที่ภาคใต้ก็มีจริงๆมันมีทุกจังหวัดนั่นแหละนะครับ <coughs> คือวันนี้ขอ พูด อาจจะเสียงดังนิดนึงอาจจะแรงนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันชักจะเกินเลยไปแล้วไงมันเกินเลยไปแล้ว ไอ้แม้กระทั่งการที่เอา เกสล่าเข้ามาเนี่ย คือลึกๆความหมายคุณคืออะไร คุณคือคุณจะล้มล้างระบบการเงินไทยใช่ไหม คุณจะล้มล้าง ระบบของแบงก์ชาติซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วและมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย คุณต้องการอะไรต้องการตั้งรัฐอิสระเหรอต้องการตั้งรัฐซ้อนรัฐเหรอ จะเห็นว่าบางสายมีอะไรนะจิตอาสาประจำอำเภอประจำจังหวัด คุณจะ เขาเรียกนะคุณจะสร้างโครงสร้างอำนาจซ้อนเหรอคุณจะซ้อนกับรัฐบาลเหรอ นี่คือการเป็น กบฏเขาเรียกกบฏโดยตรง ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่แก๊งหลอกลวงธรรมดา มันเป็นพวกล้มล้างสถาบัน และก็เป็นพวกล้มล้าง การปกครองของประเทศด้วย ที่สำคัญ บัตรประชาชนหรือว่าเอกสารอะไรเนี่ยมันเอาไปทำอะไรมันคือไอการไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย หรือไปทำสัญญาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย มันเป็นเรื่องที่ทำยากคือมันทำได้จริงแต่มันทำยาก มันเอาไปขายใครหรือเปล่ามันเอาไปสวมสิทธิ์ให้ต่างด้าวหรือเปล่าใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้ต่างด้าวมีบัตรประชาชนปลอมก็มีโดยการ มันมีเทคนิคมีเครื่องสแกนที่ทำเหมือนด้วยและเอา บัตรเนี่ยไปซ้อนแล้วก็ทำเป็นให้คนต่างด้าว ก็มี มันมีหลากหลายวิธีการ ฉะนั้นบอกได้เลยว่า แก๊งเนี่ย ไม่ใช่แก๊งที่หลอกลวงเงินทั่วๆไป มันเป็นแก๊งล้มล้างสถาบัน และเป็นแก๊งที่ล้มล้างการปกครองของชาติ เพราะว่าทุกวันนี้มันโตขึ้นโตขึ้นแล้วที่สำคัญเนี่ย ที่น่าเจ็บใจคืออะไร คือเหยื่อเนี่ยแหละ เหยื่อเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำร้ายสถาบัน ปากบอกว่ารักสถาบันปากบอกว่ารักในหลวงร.9เชื่อฟังพระองค์แต่พวกคุณส่งเงินไปให้มัน ทำลายความเชื่อถือของท่านทำลายสถาบันท่านทำลายความตั้งใจของท่าน มันใช่เหรอแล้วคุณยังส่งเงินไปช่วยมันให้มันเอาเอกสารส่วนตัวเนี่ย ไปให้ต่างชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ จำไว้เลย ทุกครั้งที่คุณส่งเงินให้ แก๊งเงินบุญเท่ากับคุณ มีส่วนร่วมในการทำลายสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สวัสดีครับ